เหรียญครุฑทำออกมาหลายแบบ แล้วเหรียญครุฑแบบไหนที่มีราคาสูงสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับ ห้า อันดับเหรียญครุฑที่แพงที่สุดครับ สวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับเหรียญครุฑนั้นนะครับบอกเลยว่านะครับนะทำออกมานะครับตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่แปดแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญครุฑในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญครุฑนั้นนะครับเป็นเหรียญรูปแบบหนึ่งนะครับที่มีการใช้หมุนเวียนกันมาหลายสิบปีกันเลยทีเดียวครับโดยปีแรกที่นำเหรียญแบบครุฑมาใช้หมุนเวียนนั้นนะครับคือปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับแล้วก็มีการใช้จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับและรูปแบบครุฑก็ได้มีการปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละยุคสมัยครับซึ่งในช่วงหลังๆเหรียญที่เป็นรูปแบบครุฑจะมีรายละเอียดของครุฑที่ชัดเจนและสวยงามมากยิ่งขึ้นครับถึงแม้ว่าเหรียญครุฑจะได้มีการยกเลิกใช้หมุนเวียนไปหลายสิบปีนะครับแต่ว่าหลายบ้านก็ยังมีเก็บเหรียญครุฑเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูกันอยู่นะครับซึ่งจะมีเหรียญครุฑแบบไหนบ้างที่มีราคาสูงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันดับที่ห้าก่อนเลยนะครับสำหรับอันดับที่ห้านั้นนะครับเป็นเหรียญครุฑตรงนะพระเศียรใหญ่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับซึ่งชนิดราคา ห้า บาทเป็นเหรียญครุฑตรงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับได้ใช้หมุนเวียนกันจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับสำหรับตัวเหรียญแล้วนะครับก็จะเป็นแบบเหรียญธรรมดาครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ธรรมดานะฮะแต่ที่เอามาหมุนเวียนนะครับก็จะมีการตอกโค้ดนะครับจะมีการตอกเลขอยู่ตรงนกวายุพักใต้คำว่าบาทครับราคาสภาพ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้ตามหนังสือคู่มือนั้นนะครับราคาเล่นกันสูงถึง แปดร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งปัจจุบันถ้าเกิดราคาเล่นกันนะจะอยู่ราวๆนะชัดเจนที่สุดก็คืออยู่ราวๆประมาณนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ มาถึงอันดับที่สี่นะครับสำหรับเหรียญครุฑผ้าปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พระเศียรเล็กครับซึ่งเหรียญบล็อกยังไม่ชัดเจนมากนักครับซึ่งเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนในช่วงแรกๆและมีการยกเลิกการใช้หมุนเวียนในเวลาไม่นานนะครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมราคารับซื้อสภาพนี้นะฮะสำหรับสภาพที่ผ่านการใช้นะครับจะอยู่ราวเหรียญหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับและก็สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับนะขั้นต่ำจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สามหมื่น บาทครับแต่ก่อนอื่นนะครับต้องแยกให้ออกก่อนนะครับระหว่างพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่นะครับ มาถึงอันดับที่สามนะครับเป็นเหรียญครุฑกลมปี สอง พันห้าร้อยสิบห้า ครับซึ่งเหรียญครุฑกลมปีนี้คาดว่าเป็นเหรียญตัวอย่างครับไม่ทราบว่ามีจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับที่จะเจอกันมานะครับก็มีการเจอกันอยู่ราวๆประมาณ สองถึงสาม เหรียญโดยเหรียญจะมีลักษณะกลมครับซึ่งเหรียญครุฑปี สองพันห้าร้อยสิบห้า รูปแบบทั่วไปจะมีลักษณะเป็นเก้าเหลี่ยมนะฮะราคาที่เล่นกันครับรับซื้อเหรียญนี้สภาพที่ผ่านการใช้บอกเลยนะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทและสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะครับเล่นกันก็คือนะน่าจะไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทกันเลยทีเดียวครับมาถึงอันดับที่สองครับสำหรับอันดับที่สองนั้นนะครับเป็นเหรียญครุฑเฉียงนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับซึ่งเป็นเหรียญครุฑรูปแบบเดียวกับครุฑปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับซึ่งเหรียญจะมีลักษณะกลมครับไม่ทราบว่ามีจำนวนการผลิตเท่าไหร่คาดว่าเหตุผลที่ไม่ได้นำมาหมุนเวียนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพราะว่ามีเหรียญรูปแบบใหม่จะมาใช้หมุนเวียนในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แทนครับปี สองสี่ ก็เลยไม่ทำออกมานะครับแล้วก็นะเชื่อว่านะอาจจะเป็นเหรียญตัวอย่างก็เป็นไปได้นะครับราคารับซื้อเหรียญนี้สภาพผ่านการใช้นะครับราคาบอกเลยว่าเหรียญหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทและถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นะบอกเลยนะคงไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทแน่นอนครับมาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทครุฑตรงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับซึ่งนะรูปแบบนั้นนะครับนะจะเป็นแบบพระเศียรเล็กก่อนอื่นก็ต้องแยกให้ออกนะครับเพราะว่านะเหรียญครุฑรุ่นนี้นะครับนะด้านหัวนะจะมีพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่ครับสำหรับเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่เป็นแบบพระเศียรเล็กนี้นะบอกเลยว่าหายากมากๆครับราคาที่เล่นกันนะครับปัจจุบันนะบอกเลยว่านะครับนะไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทเผลอๆอาจจะพุ่งไปถึงหลักล้านกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าปัจจุบันนั้นนะมีการพบเจอเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นใครที่มีเหรียญครุฑแบบนี้นะครับบอกเลยว่านะครับนะราคานะปัจจุบันต้องตกลงราคาแล้วอะถ้ามีการเจอเหรียญที่สองผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ประเมินค่อนข้างยากล่าสุดนะก็ขอให้ราคาไว้ก่อนว่าสภาพผ่านการใช้เอาแบบว่าศึกๆหนักๆเลยนะอยู่ที่ราวๆประมาณ สามแสน บาทแต่ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้โอ้โหนะฮะตีราคาไม่รู้ว่าจะให้เท่าไหร่เลยนะเอาเป็นว่าถ้ามีเมื่อไหร่ค่อยมาตกลงราคากับผมแล้วกันนะครับใครที่มีเหรียญที่ร้านประกาศรับซื้อนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันนะครับใครที่ถนัดทาง ไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ของเราคือ แอทปาหนันแปดแปดแปด ไม่เข้าใจก็สามารถโทรสอบถามก่อนได้นะครับทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ